ล้ำนะคะ วันนี้ค่ะจะพาไปดูตีลัญจกร หลายคนสงสัยว่าคืออะไร
เป็นไรฮะ
เป็นการบริหารอวัยวะภายในของร่างกายของเรานะคะ
อืม
ศาสตร์การบำบัดจากจีนค่ะ เอามาใช้ในการบำบัดโรค โดยการกดจุดบริเวณฝ่ามือ กระตุ้นอวัยวะภายในอย่างเช่นไตและหัวใจให้ทำงานให้ดีขึ้นนะคะ
อืมครับ
ไปติดตามกันเลยกับคุณนิชการแววคล้ายหงส์ค่ะ
การหงายฝ่ามือทั้งสองข้างให้คล้ายรูปดอกบัว แล้วใช้ข้อมือกระทบกัน คือท่าบริหารเยื่อหุ้มหัวใจ ส่วนการคว่ำฝ่ามือแล้วโค้งนิ้วชี้กับนิ้วโป้ง ให้เป็นรูปตัวซี กระทบกันเบาๆ เป็นท่าบริหารลำไส้ใหญ่ ทั้งสองท่านี้เป็นหนึ่งในท่าบริหารอวัยวะภายในร่างกาย หรือตีลัญจกร ศาสตร์ทางการแพทย์แผนจีน เพื่อบำบัดและป้องกันโรค รวมถึงกระตุ้นอวัยวะภายในอย่างปอด ลำไส้ เยื่อหุ้มหัวใจ และไต โดยการกดตามจุดต่างๆบนฝ่ามือ เพื่อให้อวัยวะเหล่านี้ทำงานได้ดีขึ้น ผู้สอนตีลัญจกรบอกว่าการบริหารอวัยวะภายในด้วยวิธีนี้ สามารถทำได้ด้วยตัวเอง และทำได้ทั้งในกลุ่มผู้ป่วยและคนปกติ โดยแต่ละท่าจะต้องทำทั้งหมด สามสิบหก ครั้งในหนึ่งวัน
เป็นการปรับสมดุลให้กับร่างกาย แล้วก็ปรับท่าทั้งห้าของร่างกายให้เกิดการสมดุลนะคะ แล้วก็ช่วยปรับอารมณ์ของเรา เวลาที่เราเกิดการกระทบกันเนี่ยค่ะเวลาที่เรามือกระทบกันมันจะเป็นเหมือนเป็นการกระตุ้นพลังงาน ใช่ที่ฝ่ามือของเราอะค่ะ แล้วมันก็จะเป็นเหมือนสื่อไปส่วนอวัยวะภายในร่างกายของเราค่ะ
อย่างที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนมมหิดล มีการนำตีลัญจกรมาใช้กับผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาที่นี่ระหว่างที่รอพบแพทย์ โดยเฉพาะกับผู้ป่วยโรคไตที่มีการนำตีลัญจกรในท่าบริหารไตขวาและไตซ้าย ที่ใช้หลังฝ่ามือทั้งสองข้าง ตีกระทบกันเบาๆ มาใช้ในการบำบัดร่วมกับการรักษาด้วยแพทย์แผนปัจจุบัน อย่างการกินยาควบคู่กับการล้างไต เพราะไตของผู้ป่วยเสื่อมสภาพไม่สามารถขับของเสียออกมาได้ จึงต้องล้างไตเพื่อแลกเปลี่ยนของเสีย อย่างการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม และการล้างช่องท้อง ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการรักษาที่ดีที่สุดเพื่อช่วยยืดชีวิตของผู้ป่วยขณะรอการปลูกถ่ายไต
เวลาฟอกเลือดนะคะ ในขั้นตอนในการฟอกดึงเลือดนะคะ ก็จะมีเขาจะมีเส้นสำหรับฟอกเลือดนะคะ ก็คือจะมีเข็มที่ลงบริเวณที่ที่เส้นนะคะ ก็จะมีสองเข็มนะคะ จะเป็นเข็มหนึ่งที่เราจะดึงเลือดออกมาทำการฟอกเลือด พอฟอกเลือดที่สะอาดเสร็จก็เอาเลือดที่สะอาดกลับเข้าไป ส่วนที่เป็นของเสียก็คือเราก็ทิ้งไปนะคะ
มีข้อมูลล่าสุดพบผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังในไทยกว่า แปด ล้านคน คิดเป็นร้อยละสิบเจ็ดของประชากรทั้งหมด โดยแต่ละปีมีผู้เสียชีวิตจากไตวายกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน ซึ่งพบว่าผู้เสียชีวิตในจำนวนนี้กว่า สี่พัน คน นั้นมีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปี และโรคนี้ก็ถูกพบในเด็กมากขึ้น อย่างผู้ป่วยที่เด็กที่สุด มีรายงานว่ามีอายุเพียง สิบ เดือน นิชการแววคล้ายหงส์สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน